หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย
แล้ว ทำไมแล้วทำไมถึง
แล้วเขาก็ทอนเงินให้ หนูชะล่าเขาเนี่ย
อ่ะ หมายความว่าไงทำไม
หนูให้ไปหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเขาทอนเงินมาสองร้อยเพราะเขาจะเอาแค่หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยทำเหมือนคุยจริงๆเนี่ย
เอาแล้วก็ต่อสายคุณคุณเจ้าของร้านคุณนัทอะ
เร็วๆน้ำกี่วันนี้นะ
คุณแจ็คค่ะ
คุณแจ็ค
คือก็คือเขามาขอพบผู้จัดการอะไรหนูทำงานอยู่หนูบอกว่าเหมือนผู้จัดการไม่เข้าตอนเหมือนแบบก็คือวันนี้ผู้จัดการไม่เข้าเขาบอกเขานัดไว้ตอนเที่ยงครึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวมึงถามกูเพิ่งสั่งเองนะกูไม่เกี่ยวกูคนอื่น ไม่กูสั่ง
อันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาโทรติดต่อเองเขาก็โทรทำเหมือนโทรคุยกับคุณแจ็คค่ะเขาว่าเขารู้จักคุณแจ็คเขาโทรคุยผู้จัดการ
กูถามมึงขึ้นไปสั่งไม่ใช่มึงมาถามกูมายัง แล้ว คนอื่น
เออเออคุณแจ็คแล้วเขารู้จักคุณแจ็คได้ยังไง
เอง
เออ
ไม่ทราบค่ะ
แล้ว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 เขาคุยน้องไม่ได้คุยกับคุณแจ็คในสายอ่ะ
แล้วรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งรอ
ไม่ไม่ค่ะเขาเหมือนแบบเขาทำว่าเขารู้จักเขานัดไว้แล้วเขาทำว่าเขารู้จักเขานัดเขาเขานัดผู้จัดการไว้แล้วว่าจะเอาเงินค่าของนัดไว้แล้วอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ทำงานปกติรับสายปกติอย่างเงี้ยค่ะ
น้อง อ๋อ อืม
ก็ทำงานปกติค่ะ
แล้วทำไมเขาเชื่อเชื่อใจ
หนูไม่ได้ชะล่าใจใช่ค่ะหนูไม่
เชื่อใจ ก็เอาเงินน้องก็เอาเงินในเคาน์เตอร์ไปเลย
ค่ะเหมือนแบบว่าเขาบอกว่ามาเบิกเงินคือคุณแจ็คให้มาเบิกเงินไปจ่ายค่าของอะไรเงี้ยค่ะหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยก็เขาให้หนูเขียนในกระดาษก็เขียนค่ะเบิกเงินอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เขียนแล้วก็เบิกเงินไปค่ะ
ให้เขาไป อืม
มันมันไง
หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยบาท
เออสอบถามเขตหนึ่ง
ตอนนี้หนูหนูไม่มีแบงค์หนูไม่มีแบงค์ย่อยหนูให้ไปหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเขาก็เอาแบงค์ย่อยทอนมาให้หนูสองร้อยอย่างเงี้ยค่ะทำเหมือนว่าแบบ
กี่นาทีจะวอจะถามหาเมืองหนึ่งอ่ะ
แบบหนูเชื่อจนแบบตอนนี้เหมือนแบบพอหนูให้เงินไปเหมือนเขารีบมันค่ะหนูก็เลยโทรหาคุณแจ็คโทรสอบถามคุณแจ็คว่าคุณแจ็คได้มีคนโทรมาให้ ให้แบบว่ามารับเงินไปจริงหรือเปล่าคุณแจ็คบอกว่าไม่นะแล้วก็หนูก็ลองโทรหาผู้จัดการอีกคนนึงเขาบอกว่าไม่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บอกว่าน่าจะไม่ใช่แหละผิดสังเกตแหละ อย่างเงี้ยหนู
เขามาทำกี่ครั้งครั้งเดียว
ครั้งเดียวค่ะ
แล้ว
นานแล้วยังนานแล้วยัง
เมื่อสองธันวาค่ะ
สองธันวา
เออ
ใช่
แล้วในในเคาน์เตอร์มีกล้องมีอะไรมี
มี
อัดไปเลย
มีใช่ไหม
กล้องค่ะ
เดี๋ยวเราพอทราบคร่าวๆเนาะ
ไอ้ลิน
ว่าเขาทำอย่างน้องมาเยอะเลย
เออ มึงจะมาโทรช้าจังวะมึงเบอร์โทรไหม
มี มี
ไอ้ตกลงมันยังไงมันเขตพื้นที่ตรงไหนยังไง
กี่ที่นะ ห้าที่ มีที่ไหนบ้างเนาะ
มันเผือกอ่ะ อ๋อมันมันเผือกก่อนแล้วนะ
เขาไม่มีแจ้งกับเราห้าที่เหรอ
เดี๋ยวโทรไปก่อนคุณเร็วๆดินะ
มีที่ไหนบ้างนะ
โอเคว่าโทรอีกช้าอีก
ห้าที่เลย
ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
มีที่ไหนบ้างตองที่มอง
หนองคายนครราชสีมาแล้วก็ช่อโก ห้าหมายครับ
อ้าว พื้นที่เรา
เราหนึ่งหมาย
เราของเราหนึ่งหมายแต่เรา ของเรานี้มันมีรายงานสืบสวนที่ ที่ออกหมายจับเลยนะ
เห็นว่ามีอีกร้านหนึ่งอะร้านข้าวหอมอะลองลองประสานสิ ก็ก็โดนลักษณะนี้เหมือนจะคนเดียวกันเลยคล้ายๆกันเลยพฤติกรรมเดียวกันเลย นี่พี่จะเอา
ค่ะแล้วก็มาขอพบผู้จัดการติดตามนัดไว้แล้วตอนเที่ยงครึ่งเนี่ยค่ะ นี่หนูก็บอกวันนี้ผู้จัดการเหมือนไม่ได้เข้านะคะเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาโทรตามเองเพราะเขาแบบมีเบอร์เบอร์เขากดแบบทำความเหมือนคุยโทรศัพท์โทรจริงๆคุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะแล้วเขาคุยกับเรา
เออผู้จัดการไอ้ไอ้โรงแรมโรงแรมเท็ดดี้เนี่ยนะ
ใช่รู้จักเจ้าของโรงแรมใช่ ใช่ค่ะ
ทำทีรู้จักแล้วเสร็จแล้วก็มีการทำท่าโทรศัพท์
ใช่เหมือน
ว่าว่านัดนัดไปแล้ว
นัดคุณแจ็คไว้ตอนเที่ยงครึ่งมันนัดไว้จริงๆนะแบบโทรโทรคุยอะไรเงี้ยค่ะว่าให้มาเอาเงินค่าของให้หนูแบบว่าแบบทำแบบไม่แบบว่าเออจดมาจดเงินเร็วอะไรเงี้ยเขาจะให้แบบเบิกเงินแล้วนะอะไรเงี้ยหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยบาทอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบหนูก็แบบ
ผู้จัดการ
รู้จักเขารู้จักผู้จัดการแบบก็เชื่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบก็ก็กลัวๆก็เลยให้ให้เงินไปอะค่ะ
เป็นผู้จัดการ
อ้างผู้จัดการอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เขาเขาหลอก
เขตเมืองมีสองเคส
จะขอโน้ต
ของเมืองกับบ้านเผือก
ชุมพลเก็บกลับ
ค่ะ
อ่าบ้านเป็นที่อื่น
เก็บกลับไม่รู้เวลานี้เกี่ยว
เจ้าของร้านนะคะ
เขาก็แกล้งโทรเหมือนกัน
อ่าใช่ค่ะแต่ว่าของหนูอ่ะเหมือนเขามาในทำนองว่า
ล็อกล็อก
เจ้าของร้านชื่ออะไรนะแต่หนูดันพูดหลุดพูดไปเองว่าชื่อพี่ชมพู่ค่ะเขาก็เลยแอบอ้างเลย
อืม แล้วเอาเงินไปยังไงเรา
ของหนูหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบ
อ่ะเท่ากันเลยอันนี้หมื่นหมื่นเท่าไหร่นะ
เฮ้ยมันเท่ากัน
พันสามร้อยค่ะ
หมื่นหกพันสามร้อยนี่หมื่นหกพัน
สี่ร้อยแปดสิบค่ะ
เหตุเกิดเมื่อไหร่
แอบแอบ
ของหนูวันที่สอง
สองธันวา
สองมกรา
ต้นปีนี่เอง
สองธันวาไม่เหรอ
เฮ้ยคนละคน
อันนี้ของหนูมกรา
นี่สองธันวา
นี่สองธันวา
ของหนูน่าจะสองธันวามั้ง
ของหนูเพิ่งเพิ่งต้นปีเนี่ยค่ะ
อันนี้สามควายเผือกนะคะพี่
ใช่ปะ
อ่าอันนี้อันนี้นี่ของ
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อันนี้ที่ไหนของเราของเราที่สามเผือก
ของของเขตสามควายเผือก
โอ้มันเผือกตกใจ
อันนี้ก็เมื่อสองมกรานี่เองนะ
มกราเอ้ยของหนูน่าจะธันวาเหมือนกันค่ะ
ธันวาสอง
เอ้ยธันวา
ธันวา
ธันวาธันวาค่ะ
เออสองธันวา
ก็คือวันเดียวกันเลย
คือไปก่อเหตุอันนี้ก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
นี่ถามแล้วก่อเหตุนี้ก่อนเสร็จแล้วก็
ก่อเหตุนี้ก่อน
เออ
ไปก่อเหตุอันนี้
หนูไม่รู้ไป
เทสเทสเทสที่นครปฐมแล้วก็ที่นี่ที่ไหนนะ
ของหนูก็
กี่โมงกี่โมงครับ
ปั๊มน้ำมัน
สาม ตรงธรรมศาลา
เออกี่โมงครับ
ธรรมศาลา
ของหนูประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ของน้องอ่ะ
หนูหนูเที่ยงครึ่งค่ะ
อ่ะ
อ่ามานี่ก่อน
อ๋อ
มานี่ก่อนสิ
อ่า ทางนี้ก่อนดิ
น่าจะผ่านหนูก่อน
แล้วราคาเงินใกล้กันเลยหมื่นหกสี่ร้อย
หนูหมื่นหกสามร้อยค่ะ
หมื่นหกสามร้อยหมื่นหก
แล้ว
ของหนูสี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อย ต่างกันร้อยแปดสิบบาท
แล้วเขาทอนให้ด้วยหรือเราให้ตรงเป๊ะ
ของหนูเป๊ะเลยค่ะเพราะว่าของหนูมันมีเงินสดหน้าร้านอยู่แล้ว
หนูจริง หนูไม่มีแบงค์ย่อยเลย
บอกว่าเจ้าของร้านให้มาเอาอะ
ใช่ค่ะ
มาเอาค่าอะไร
เป็นค่าหนังสือแล้วก็ค่าป้าย
แล้วเขาแกล้งต่อสายด้วยไหม
ใช่ค่ะ
ต่อสายมั้งไง
ก็เหมือนคุยโทรศัพท์กับเจ้าของร้านนี่แหละค่ะแล้วเขาก็อ้างชื่อประมาณนี้
แล้ว เจ้าของร้านคุณชมพู่
ใช่ค่ะ
แล้วคุณชมพู่ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้ค่ะหลังเขาจะรู้อีกทีตอนที่ว่าหนูให้ตังค์ไปแล้วแล้วเหมือนคนร้ายบอกว่าเดี๋ยวรอรับโทรศัพท์พี่ชมพู่ด้วยเดี๋ยวเขาจะโทรมาหาหนูจนพักหนึ่งแล้วก็ไม่โทรมาหนูก็เลยโทรย้อนกลับไปแต่พี่เขาไม่รู้เรื่องค่ะถึงรู้ว่าโดนหลอก
อืม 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 ไม่รู้เรื่องโดนหลอกอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ยาวสีฟ้าแต่ว่าน่าจะคนนี้นะคะ
เสื้อแขนยาวสีฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีมีรูปมีรูปรูปในไลน์
เดี๋ยวเวลาเขาจะเบิกภาพใช่หน้าอย่างนี้ไหมแต่ปัจจุบันหน้าปัจจุบัน
เพราะหนูเขาใส่แมส
ไม่ใส่แมสแล้วมีมันมีภาพในเทดดี้อ่ะดูดิ
หนูไม่เห็นหน้า
เทดดี้จะนี้
ภาพกล้องวงจรปิดอ่ะ
อันนี้
เนี่ย
ใช่ไหมครับ
เชิ้ตสีฟ้ากางเกงยีน
อ่าใช่ค่ะชุดนี้แหละค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่เลย
ชุดนี้เลยค่ะ
ไปมาน้องก่อนแล้วก็
ไป
หนูมาหนู
มานี่
มานี่ก่อนเพราะหนู
ก่อนค่ะ
มานี่ห้าโมงแล้วก็อีกชั่วโมงนึงก็มาอีก
เพราะหนูช่วงเที่ยง ใช่
อันนี้สิบเอ็ดโมงเท่าไหร่นะ
ของหนูเที่ยงครึ่งเที่ยงเที่ยงครึ่งเอ้ยสิบเอ็ดโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ของหนูมันเที่ยงยี่สิบค่ะ
ใช่
เที่ยงยี่สิบ
ผ้าไหมมีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวต้องประสานเขานะ
มีมีเมืองเอ่อประสานงานเอ่อคนจับประสานงานแล้วส่วนใหญ่แหละครับ แล้วก็ของทางสามวัดเผือกเขามาเมื่อเช้าแล้วครับท่าน
อ๋อ สามวัดเผือก มามาอายัดตัว
แล้วก็ที่โคราชเขาประสานงานมาแล้วครับท่าน
เราแจ้งอายัดหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับท่าน
โอ้เนี่ยทำเหมือนกันเลยคล้ายๆกันยอดเงินใกล้กันเลย
โอ้นาซา อ๋อข้าวหอมร้าน
นี่ ทางนี้ก็ทอนเงินด้วยนะ
ไอ้ร้านข้าวหอมมันอยู่หลังตู้นาซา
ทอนเงินให้ด้วยนี่ก็เชื่อเลย
แล้วอ่ะ
แข็งแรงนะ
แข็งแรงเหรอ
คนนี้ใช่คนที่ไปหลอกเอาเงินเธอสองคนไหม
ใช่ค่ะ
คนไหนในชี้ให้ดูที่ชี้ชี้มือผ่านกระจกคนไหนเขาแต่งตัวไงวันเนี้ย
ใส่เสื้อแขนยาวสีฟ้าค่ะ
ไม่ไม่วันนี้เขาแต่งคนที่เธอว่าในคนไหน
ใส่เสื้อสีกรม
ที่ว่าไปหลอกว่าเนียนเป็นสนิทกับผู้จัดการแล้วก็ไปขอเบิกเงินค่าของจากเธอสองคนเนี่ยนะ
ชี้
หมดไปคนละเท่าไหร่
ของหนูหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยค่ะ
ของหมูหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบค่ะ
ของเธอนี่จากร้านอะไร
ขนมบ้านอุ่ม
ขนมบ้านอุ่นอยู่ที่ไหน
บ้านอุ๋มบ้านอุ๋ม
บ้านอุ่มอยู่ที่ไหน
ธรรมศาลาค่ะ
ธรรมศาลา แล้วของเธอ
โรงแรมเทนดี้ค่ะนครปฐม
เทนดี้นครปฐม สองคนไอ้ทั้งคู่เนี่ยเนียนของเธอขนมบ้านอุ่มเขาเขาไปบอกยังไง
เข้าไปเอ่อเหมือนประมาณว่าขอโน้ตกับปากกาฝากไว้ให้เจ้าของร้าน
นะฮะ
แล้วเขาก็แอบอ้างเหมือนคุยกับเจ้าของร้านนะคะว่า
ทำทีว่าโทรคุยกับเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ ว่ามาเก็บเงินค่าหนังค่าหนังสือแล้วก็ค่าป้ายค่ะ
อือฮึ แล้วเสร็จแล้วก็ขอเบิกจากเคาน์เตอร์เธอไปก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วเธอเองก็เชื่อคิดว่าใช่ก็เลยให้เงินไป
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าเขาจะคุยโทรเหมือนเหมือนแอบอ้างคุยโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
อือฮึ
จนจนเขาได้เงินแล้วเขาออกไปอะค่ะถึงรู้ว่าเขามาเป็นมิจฉาชีพ
อือฮึ ตอนหลังพอถาม เจ้านายก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะ
แล้วของเธอที่โรงแรม
ค่ะก็คือกันนะคะแอบอ้างว่ารู้จักกับผู้จัดการค่ะเนียนทำเป็นคุยโทรศัพท์ว่าให้ผู้จัดการให้มาเบิกอ่าเงินไปซื้อของค่ะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเบิกเงินไปแล้วเดี๋ยวจะเอาบิลมากลับมาคืนค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ
แล้วนี้พอก็รู้ว่านั้นก็โทรแจ้งโทรถามผู้จัดการเขาบอกว่าเขาไม่ได้สั่งให้ใครนำมาเบิกเงินค่าของค่ะ
สรุปก็คือเธอเองก็ชะล่าใจที่ไม่ได้โทรกลับไปถามทั้งทั้งสองคนเลยไม่ได้โทรกลับไปถามผู้จัดการหรือว่าเจ้าของก่อนว่า
ใช่ คิดว่าเขาคุยโทรศัพท์
ให้ใครมาเบิกเงินจริงไหมอะไรยังไงคิดว่าคุยกันแล้ว
ใช่ ใช่เขาคุยกันแล้ว
แล้วอย่างนี้สรุปแล้วใครรับผิดชอบเงินนะ
พวกหนูเลยค่ะ
ทั้งคู่เลยต้องรับผิดชอบเอง
ใช่ค่ะ
อ่า ก็เป็นอุทาหรณ์นะ เห็นว่า คนร้ายรายนี้เนี่ยหลอก ก่อเหตุไปเยอะเลยนี่
โดนเนี่ยมันต้องรับผิดชอบเอง อืม ใช้วิธียังไงหาเงินเนียนๆไป วันเกิดเหตุไอ้แจ็คเขาก็โทรมาหาพี่แหละพี่ก็เลยบอกเอามาแจ้งเดี๋ยวดูให้แล้วให้สืบไปไล่
พี่แจ็คใช่ไหมคะ
ใช่ พอพี่มีอะไรเวลาจองโรงแรมให้นายให้อะไรก็ก็นี่แหละคนเป็นคนประสานกับแจ็คก็อยู่หน้าห้องนาย
อ๋อ
ก็เลยก็เลยเออรู้จักกันก็บอกเออเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวคดีเกิดเดี๋ยวตามให้ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะมันต้องไปแกะ บางคนปิดหน้าปิดตา
ทำอยู่นะ ตอนนี้กี่คดีเนี่ย โทษเท่าไหร่ลักทรัพย์โทษข้อหาฉ้อโกง
โกง
ก็ชดใช้คืนได้ได้มามีตังค์ไหมเนี่ย มีแล้วเหรอ เอาเงินไปไหนหมด
อันนี้ทำมาผมป้ามาดูแลครอบครัว
อืม อยู่จำคุกเลยจะออกมาทำอีกไหม
น่าจะอยู่
เอออย่าทำเลย อย่าอย่าหาสงสารเขาเถอะนะ สงสารคนที่ถูกหลอกไปเนี่ยเขาก็ต้องมาใช้หนี้เขาเงินเดือนไม่เยอะเขาก็ต้องมาผ่อนใช้อย่างเงี้ย เนี่ยผมให้ตำรวจเนี่ยของเมืองไปไล่ เล่นการพนันเหรอ
ไม่ได้ติดนะครับ
อืม ให้ครอบครัวมีลูกกี่คน ลูกสองคน
ทำไมถึงไปกู้หนี้นอกระบบทำงานอะไรใช่ค้าค้าขายเหรอ
พี่ทำงานอะไรประจำไหมคะ
ทำช่างครับ
เป็นช่างอยู่ที่ไหน
ทำพวกจบเข้าไป
แถวไหน
ก็ทำรับเหมา
ไม่ออฟฟิศร้านอยู่ไหน
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีก็ก็ ถ้าใครอยากมาทำก็ทำ ก็มานครปฐมเดียวได้สองรายได้ไปสามหมื่นแล้วไปไหนต่อจะไปเดินทางต่อ
ไม่ไม่ไป
ไปทำอีกทีนึง
ไป มีทำตลาด
อ๋อ
ครับ
ครับก็ฝาก สื่อมวลชน ด้วยนะครับว่าพฤติกรรมของผู้ต้องหาเนี่ย ก็จะเข้าไปตามร้านตามโรงแรมไปตรงเคาน์เตอร์ เพื่อ คุยกับ น้องที่ตรงเคาน์เตอร์ที่ที่คนเก็บเงินนะครับหลอกว่าเจ้าของร้านให้มาเอาเงิน ให้เอาให้มาเอาค่าใช้จ่ายที่ไม่จ่ายหนี้โดย ทำทีเป็นต่อสายคุยกับเจ้าของ โดยที่น้องที่เคาน์เตอร์ ก็คิดว่า ทางทางผู้ต้องหาต้องการที่จะ ได้เงินจริง จะจะได้ติดต่อกับเจ้าของร้านจริงจะให้เงินจริง สรุปทั้งสองรายของเขตนครปฐมเนี่ยเหตุเกิดเมื่อวันที่สองธันวาคม สอง สอง สองช่วงเวลาติดกันเลย ไปทำตรงเขตปั๊มน้ำมันของสภ.สามไผ่เผือก สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วก็มา หลอกที่โรงแรมเจตี้ในเขตเมือง ในช่วงเวลาห่างกัน ไม่ถึงชั่วโมงครั้งได้เงินครั้งไปครั้งละได้ครั้งละหมื่นหกครับทั้งสองราย นะครับแต่เราดูรายละเอียด ทั้งหมดเนี่ยพบว่าไปทำมาแล้วสิบเก้าครั้งมีหมายจับสิบเก้าหมาย อยู่ในเขตพื้นที่ของนครบาล ของเมืองโคราชนะฮะเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะประสานกับ กับร้อยเวรให้เรื่องของการอายัดตัวทั้งหมดนะครับว่าตัวผู้ต้องหาก็รับสภาพกับ กับเราว่าได้ทำมาหลายที่นะครับตามตามนี้ผมก็อยาก ฝากประชาสัมพันธ์หน่อยว่าถ้าถ้าพฤติกรรมที่บุคคลที่ ร้านเจ้าของร้านหรืออะไรที่ถูกหลอก ลักษณะนี้ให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 ้แจ้งความ หรือประสานงานมายังสภ.เมืองนครปฐมนะครับเพื่อ เพื่ออายัดตัวผู้ต้องหานะครับตัวผู้ต้องหาก็ รับแจ้งว่าเป็นหนี้นอกระบบเยอะนะครับเอาเงินส่วนใหญ่ไปเลี้ยงครอบครัวหนี้นอกระบบนะครับ ก็สิ่งนี้ก็ตระเวนไปตามจังหวัดต่างๆมานครปฐมก็มา ดำเนินการอย่างเงี้ยสองครั้งนะครับก็ไปหลายจังหวัดอยู่พอสมควรนะครับ
ครับ